สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับวันนี้เรามาวิเคราะห์กราฟทองประจำวันที่ 31 มกราคมนะครับใน Time Frame Day นะทองคำเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแต่ว่า HA เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะ สีแดง 3 แท่งด้วยนะครับอันนี้ก็เริ่มจะมีย่อนะ เริ่มจะมีย่อนะครับแล้วก็ตอนนี้นะแนวรับแนวต้านของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แนวต้านตรงนี้นะครับแนวรับอยู่ตรงนี้เคลื่อนที่ในกรอบแคบๆนะเคลื่อนที่ในกรอบแคบๆเพราะว่า คงรอข่าวนะครับรอข่าวแหละ รอข่าว นี่นะที่จะมีการประกาศวันที่1นะครับที่จะมีการประกาศวันที่1นะครับก็ เดี๋ยวเรามาตีกรอบไว้รอคร่าวๆก่อนนะ โอ้แนวต้านเยอะเลยเนาะ30 นาที ไซด์เวย์ในกรอบแคบๆเลยนะครับ ไซด์เวย์ในกรอบแคบๆเลย เนาะ ตัวนี้คือ เราต้องรอเทรดโซน ที่โซนแนวรับแนวต้านนะ ดูละต้องรอเทรดที่โซนแนวรับแนวต้านนะครับ แบบเนี้ย นะคือถ้า มันลงมาสองแนวเนี้ย <coughs> นะครับแนวนี้ ก็รอ sell นะครับแนวนี้ก็รอ sell นะ นะครับ นี่ก็รอ sell อันนี้รอ sell นะครับ1929ถึง1931ประมาณนี้นะ นี่ก็รอไป รอ buy แถว 1919 อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้แผนก็คือ นี่แหละ เขาก็จะ sideway อยู่ในกรอบเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น มาถึงตรงนี้ก็ sell นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ buy นะ โอเค แผนวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ